สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์ไอจีแบบยอดขึ้นไวมาก ลองทำตามกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเข้า Google ค้นหาคำว่า www.tumhai-thai.com สะกดตามนี้นะคะ www.tumhai-thai.com กดค้นหาแล้วเลือกเข้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะพอถึงหน้าเว็บไซต์นะคะ จะเห็นได้ว่ามีคำว่าสมัครใช้งานตรงด้านบน ให้เรากดเข้าไปแล้วกรอกข้อมูลทุกช่อง ข้อมูลจะมีชื่อผู้ใช้ตั้งเองได้เลยนะคะ ใส่อีเมลของเราตั้งค่ารหัสผ่านให้เป็นตัวเลข 8 ตัว พอกรอกครบทุกช่องนะคะ กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดสมัครใช้งานตรงด้านล่างเพื่อไปหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเติมเงินเข้าเว็บไซต์นะคะ ให้เรากดคำว่าเติมเงินตรงด้านซ้ายมือ แล้วแอดไลน์ไปที่ LINE แอดทำให้มีตัวแอดข้างหน้าแบบนี้ หรือสามารถคลิกลิงก์ไลน์ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปทำการแอดไลน์และทักหาแอดมินเพื่อเติมเงินกัน ให้เข้าไปที่ไลน์แล้วกดค้นหาเพื่อนตามภาพ จากนั้นนะคะนำ ID Line เมื่อสักครู่มาใส่ ID Line จะเป็นตัวแอดแล้วตามด้วย TUMHAI แบบนี้ สามารถกดค้นหาแล้วกดเพิ่มเพื่อนไปที่ไลน์นี้ได้เลยค่ะ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะ เราทักไปได้เลยว่าเราต้องการเติมเงินเข้าเว็บไซต์ เดี๋ยวแอดมินจะตอบกลับมาพร้อมกับส่งเป็นช่องทางการเติมเงินเข้าเว็บไซต์มาให้ เราก็เลือกช่องทางที่เราสะดวกชำระเงินได้เลยนะคะ พอชำระเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ส่งเป็นชื่อ User กับสลิปหลักฐานการโอนเงินให้กับแอดมินนะคะ เดี๋ยวแอดมินค่ะจะทำการเติมเงินเข้าเว็บไซต์ให้แป๊บเดียวรอไม่นาน หน้าระบบนะคะจะแจ้งขึ้นว่ามียอดเงินของเราเข้าไปแล้ว เราก็สามารถสั่งได้เลย โดยการเข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงซ้ายมือ กดคำว่า Instagram นะคะ ตรงหมวดหมู่ค่ะ ต่อไปหัวข้อบริการนะคะ ให้เลือกคำว่าเพิ่มไลค์รูป IG แล้วเราก็นำลิงก์รูปหรือว่าลิงก์โพสต์ IG มาใส่ ใส่จำนวนกดส่ง แค่นี้เลยค่ะ วิธีการง่ายมาก ต่อไปนะคะ เราไปเช็คกันค่ะ ว่ายอดขึ้นจริงไหม ให้เข้าไปดูที่รูปที่เราสั่งงานนะคะ ว่าตอนเริ่มต้นมีอยู่กี่ไลค์สักพักหนึ่งก็ให้เรากด refresh ที่รูปค่ะ จะเห็นได้ว่ารูปที่เราสั่งงานไปนะคะ ยอดไลค์เพิ่มขึ้นเร็วมากเลย รอไม่นานเลยค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งได้ที่ www.tumhai-thai.com สะกดตามนี้ค่ะ www.tumhai-thai.com ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด sub ด้วยนะคะ